สาวกปลากระพงแดงห้ามพลาด หัวปลากระพงแดงสดๆ เนื้อแน่นๆ จากร้านตุ่ยปลาทะเลตลาดเตาปูนมาแล้วจ้า ไม่ต้องซื้อยกตัวให้วุ่นวาย เราขายเฉพาะหัวเน้นๆ เอาใจคนชอบแทะ แถมสับให้พร้อมปรุง ไม่ต้องเสียเวลาเตรียมเอง เติมความอร่อยสุขภาพดีกับหัวปลากระพงแดง สดๆ จากทะเลสำหรับคนรักการทำอาหาร และใส่ใจสุขภาพ หัวปลากระพงแดงสดๆ เนื้อปลาคุณภาพโคตรดี โปรตีนสูงไขมันต่ำ เมนูฮิตติดลมบน ทำได้ง่ายๆ อร่อยได้ทุกวัย โดยเฉพาะวัยรุ่นยุค 90 ที่ต้องเคยลิ้มลอง ไม่ว่าจะเป็นต้มยำหัวปลา สดน้ำแซ่บๆ คล่องคอเนื้อปลาหวานฉ่ำ หรือว่าจะเป็นต้มส้มหัวปลารสชาติจัดจ้าน เปรี้ยวนำเค็มหวานลงตัว หรือจะนำหัวปลาไปทอดกระเทียมก็ได้นะคะ หอมกระเทียมเจียวกรอบนอกนุ่มในกินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็ฟินสุดๆ ใครอยากได้หัวปลากระพงแดงสดๆ พร้อมสับไปทำเมนูเด็ดๆ ที่บ้าน ทักแชทมาได้เลยจ้า